กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุกคนสุมองสุบอนเนาะมือหน,นีสาวอ่อนสาวเล่ามา,านหน้ากับสิบพาทุกคนกับบ้านกับเลาาเป็อพี่น้องเนาะเมื่อยามพอยามแม่แจ้าตอนออนี้กะเข้ากับเมื่อกับนี่คนดีสิเมื่อสะพายเด้ยอยาพาบอกเด้อคันนี้อ,อะใช่ปะ นี่เราถามพี่ก่อนมารับได้ไหมรถดดมาแล้วพี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้ขึ้นนังรถแท็กซี่แล้วจะไปขึ้นรถที่มอสชิดซองแล้วจ๊ะน้องโมุโหจอบป่าอยู่ทางด่วนนอนตอนนี้กนอีก้วน่ารักน้องตอนนี้เราก็ คืนรถแล้วเนาะจ้ะยูอ่าบริษัทเชิดอใจทัวร์เนาะ้าอานพิดกับออภัยนี่กัสิประมาณนี้เนาะเข้านะ่ะออกรถตอนทุ่มนึงเนาะไปนองเพิ่นว่าไปหอดขี้รถมุกทาหารกะสิประมาณหกโมงเนาะจ้ะ รถก็ออกโตแล้วจ้าประมาณถุ่มกลัวๆเนาะรถก็ออกจากอ่าขนส่งเออแมเนสถานีอ่ามอชิดเนาะจ้าเนาะเอาก็เดินทางกลับบ้านแล้วเด้อเจอกันอยู่บ้านเด้อจ้าทุกคนถึงโคราชแล้วจ้าตอนประมาณหาถุ่มตรงเนาะจ้าฮอดโคราชแล้วนี่คือพักรถเพลินเนาะจ้า các phải xé ăn uống bác Bơ bác sĩ bơ sĩ bác sĩ bác sĩ bác bơ bác sĩ bác sĩ bơ sĩ bác sĩ bác sĩ bác sĩ nghe, sĩ bác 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 อ่อไปหาของเกเบบเลยก็เร um, ิ่งเก็กันอย่างนี้แล้วทีน้เริ่มแล้วิดเขินนั่งลง ¡Vamos! <laughs> นีบ no ่มีอย nice> ู่ตรงนี้เ่ยงเห็นมัม right. ีรถเทบาทมากเลยจ้ะเม้นลงมาไหนตรงเอ่าบ้านนาบางโกงะนาบางโขงนาบางโงก็รถเทานี่แหละรถยาจะลงมาไหนนะม่แมรแลวมาหับอ่เมื่อน้ำรถมาเารถตงเห็นลงมาไหนนขกแท้า่นไกรงเห็นเอาีบ่รถีออกไม่ออก่ ก็เลยที่อยู่กับแมงอะไม่ถท่าไม่ใส่เขาก็มบรรทุกบรรว่าน้อยู่ไม่ใส่ใส่นกไม่ได้ลิเบื่เบืกระจกใครใส่ไหม

น้ทิ่ขึ้น,น,นข้าเอาวแกงจับอหมดในไลสมเมียนะสน่ะแม่อืมเผสมเราตรงนีน้อย กนดีนะมะเด็กกินทอดไทยพี่ดกินทอดกับกระแดกนะมะนี่ใหญพ่อกินแบบสบายสบายแบมมีเน่้อยากแบมเ้อพาอข้านานงาง

คล้าๆพัดอย่างลตัวเลออแ่น่นมากชื่ออ่งันใช่ไนมไนจะชื่อเด้อเดอกค่นี้อยู่ชื่อไ่ัเยน่าัี่อ่ม่ัไม่ได้เเป็นเ้นเลยนี้โล่าได้ลยอะเอาเอารอมาโนี่มือนี่เปั้งางเ้จะบนือบหอด่ย ตกอยห้านผีแค่ไนดไ่เยแ่บบเอเลยเอาไม้ซีบเอาเอาีเอาไ้น้อเลยป้าไปเลยไเอาเลยปาไปมเพ่อจะเอาเฮ้าเนาะเอาผิดวะเอาบ่เอาผิดใข้น้าเนื้อซีั

เปงสภาพแม่สบายดีเนี่ยสบายดีพอกับห้าก็ไปเห็ดทางมาเน่ยเออก่นีปุ่นยังมาเสียเลยอ่ะสบายดีเนี่ย สบายดีสบายดีเออพอกันไ <c oughs> หม่ด้วยพี่น้องด้วยหออเฮืองหอสาน